สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยพบกันอีกแล้วนะครับ นี่เราอยู่กันที่สถานีบ้านปงเตา อำเภองาวลำปาง ช่วงกม. 796 มา เช็คระดับบล็อก ทางน้ำนะครับ บรรยากาศ 8:42 นาที ครับพาท่านผู้ชมมา ชมวิวทิวทัศน์ช่วงอำเภองาวลำปางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับสถานีบ้านปงเตานะครับที่เห็นอยู่ เราอยู่กันที่บล็อกเบอร์ 1นะครับท่านผู้ชม บ้านปงเตา ตรงสถานีนะครับใกล้กับสถานีจะมีบล็อกอยู่2ตัวนะมีหัวมีท้ายนะครับ เก็บ ภาพฝากท่านผู้ชมนะครับ มาเช็คงานกัน ก็เก็บ บันทึกคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเข้ามาให้กำลังใจ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิปนะครับท่านผู้ชม ครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ขอบพระคุณ 3,200 เกือบ 1,200 เกือบ 3,000 เกือบ 300ละนะครับท่านผู้ชม 3,200 Subscribe ท่านผู้ชมเข้ามา ติดตามนะครับ ชม การสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ ครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ถือว่าเป็น ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ 3,200 Subscribe นะครับ ก็พยายามแอดมินพยายามเก็บ ภาพนะครับ การทำงานทุกขั้นทุกตอนนะครับ ชม หลายๆมุมนะครับท่านผู้ชม ก็เก็บภาพไป ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ยัง ไม่มีอะไรนะครับหน้างานก็ยัง วิ่งไปวิ่งมาเงา ลำปางกับพะเยากันนะครับ เมื่อวานนี้7งาน ครับ วิ่งกันหูดับตับไหม้เลยท่านผู้ชมนะครับ เร่งก่อนเข้าหน้าฝนนะครับ เข้าหน้าฝนก็ เร่งงานกัน ก็อัพสคริปต์นะครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์สคริปต์เราอยู่กันที่บล็อก สถานีบ้านปงเตาอำเภองาวลำปาง เดินสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมชมหลายๆมุมนะครับ ชมใกล้ๆ จะไหวสักนิดนึงนะครับขอโทษนะครับ ท่านผู้ชม เป็นบล็อกทางน้ำนะครับท่านผู้ชม เป็น คลองนั่นแหละนะครับเป็นคลองที่นี้ รถไฟผ่านก็ต้องทำ บล็อก เพื่อให้น้ำผ่าน ข้ามไป ที่ชาวบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นคลองเล็กๆนะครับคลองส่งน้ำคลองไส้ไก่ ทางน้ำนะครับ บล็อกไว้ ให้น้ำ ไหลผ่านนะครับ พอรถไฟจะผ่านแนวเนี้ยนะครับท่านผู้ชมตรงไปเนี่ย เราอยู่ห่างอาบี1 2 3สัก กิโลเนี่ย สถานีก็ประมาณ800 เมตรนะครับ สถานี คลิปนึงนะครับท่านผู้ชมวันอาทิตย์สบายๆอากาศก็อบอ้าวพอสมควร งานก็ เร่งนะครับ ครับ ฤดูฝนเข้ามา น้ำก็จะเต็มบ่อนะครับ ทำงานลำบากนะครับหน้าฝน มากเป็นดินนะครับหน้างานเราจะเป็นดินท่านผู้ชมเห็น เข้าออกยากเสิร์ฟปูนเสิร์ฟเหล็กยาก ครับ เราอยู่กัน บล็อก สถานีบ้านปงเตา ครับท่านผู้ชม เก็บงานนะครับเก็บงานมาเช็ค ตำแหน่งเช็คจุด ที่จะ มัดเหล็ก นี่เราให้กันไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้ไปแล้วก็ลงเหล็กได้มัดเหล็กได้ เรามาให้กันไว้หลายวันละนะครับ ให้ตำแหน่งนะครับ เพื่อไม่ให้เหล็ก ออกนอกบล็อกนะครับ นี่ครับคือการทำงานรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้คนทำคลิป เพื่อสนับสนุน ครับ ให้กำลังใจกันนะครับท่านผู้ชม ใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ลงสักคลิปหนึ่งนะครับอัปเดตเดี๋ยวเราจะไป อำเภอ เราจะเข้าไปพะเยานะครับ ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่สักคลิปหนึ่งโชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ